ถ้าเพื่อนๆมีอาการทั้งหมดที่ครูลิซซี่พูดถึงนะคะ ไม่ว่าคุณหรือคู่ครองของคุณกำลังมีอาการหมดใจค่ะจากประสบการณ์ตรงของครูลิซซี่นะคะ ต้นตอของสาเหตุที่ทำให้เราต้องแบบเลิกกันเนี่ยปัญหาเนี่ยมันมีมาอยู่แล้วซ้ำๆเก่าๆรู้สึกว่าเบื่อหน่าย มันจะมีความรู้สึกว่าเราพยายามแล้ว แต่ยังแก้ไขได้ไม่เต็มที่ตามที่เขาต้องการแต่บางครั้งเนี่ยเราไม่ค่อยอยากจะแบบมีการสนทนา มันเหมือนกับหันหลังให้กันอย่างเงี้ยครูลิซซี่บอกเลยว่าจุดนี้มันคือรอยร้าวแน่นอนค่ะ สัญญาณที่จะบ่งบอกว่าตัวคุณหมดใจจากคู่ครองของคุณข้อแรกนะคะ เวลาที่เขาไม่อยู่บ้านเนี่ยคือมีความสุขความรู้สึกว่าเราเป็นตัวของตัวเองค่ะ แล้วก็เรามีความรู้สึกเรามีอิสระ ต้องการมีเวลาเป็นส่วนตัวของตัวเองค่ะเพื่อนๆลองคิดดูนะคะว่าถ้าเวลาที่คุณกับแฟนคุณเนี่ยไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยคุณยังมีความรู้สึกห่วงหาอาทรเขาอยู่บ้างหรือเปล่า แล้วข้อต่อไปค่ะ ก่อนนี่คือเรามีเรื่องราวที่จะสามารถเปิดเผยและคุยกันได้อย่างจริงใจ แต่มาหลังๆก็มีความรู้สึกว่ายังมีปิดบังเรื่องบางเรื่องอะไรที่แบบเราไม่สามารถเล่าให้เขาฟังได้ คือมีความลับต่อกันค่ะ แล้วก็ข้อต่อไปนี่ก็คือเมื่อก่อนเนี่ยตอนแรกๆเนี่ยเรามีวางโครงการเอาไว้นะคะว่า หนึ่ง สอง สาม เรามี step ของเรา แต่มาเมื่อณเวลาหนึ่งที่เราเกิดปัญหา crack กันแล้วเนี่ย plan ที่เราวาดภาพในอนาคตเนี่ยมันจะไม่มีค่ะ เขาจะไม่พูดถึงเรื่องอนาคตของเราค่ะ ข้อต่อไปเขาก็จะเป็นการไม่ค่อยมีความไว้วางใจให้กันเวลาพูดคุยอะไรอย่างเงี้ยไม่มีความรู้สึกว่ามันไม่ได้ไปในทิศทางเดียวกันค่ะเขาไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของเรา แล้วเราก็ไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของเขา คือเราไม่ได้ทะเลาะกันนะคะ แต่มีความรู้สึกว่ามันคุยกันแล้วมันไม่ลงรอยกันตรงจุดนี้ แต่ข้อที่ครูลิซี่บอกมาทั้งหมดเนี่ยมันคือข้อเริ่มต้นเลยนะคะว่ามันเป็นอาการของคนหมดใจค่ะ เพื่อนๆลองคิดทบทวนนะคะว่าเพื่อนๆมีปัญหาตรงจุดจุดนี้บ้างไหม ปัญหาเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันจะเป็นปัญหาที่ใหญ่ในอนาคตได้ เริ่มต้นจากการพูดคุยค่ะ พูดคุยกันอย่างไว้วางใจ พูดคุยกันแบบเปิดอกค่ะ คุยกันแล้วเกิด solution ที่มันจะสามารถแก้ปัญหาตรงจุดๆนั้นได้ แล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะครูลิซี่ขอทุกคนมีความหวังนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ